บานเลย นี่สองมือเลยค่ะ นวดให้มันบานๆเลย นวดให้มันบานๆยัง
อะไรอ่ะ
นี่มาป้าจะ นวดให้ไงมาไงลูก อ่ะพอแล้วไอจะเอาครีมอะไร ไอเอาครีมอะไรจ๊ะ
ไม่มี
ค่ะหมดแล้ว อ๋อ อันนั้นที่สั่งไว้ไง นี่
ใส่ครีมแม้
เอาอะไรอีกคะ
ไม่เอา
ใส่ได้อีก
แม่มีอยากใส่พวกผล
เอา ครีมอะไรอีก
อยากได้ผลไม้
เอาครีมอะไรอีก
พอแล้วค่ะอันเดียวดีกว่า
ฮะ อย่างเดียวเหรอหยิบ
พี่จินชอบไหม
อ่ะไอหยิบไอ
พี่จินชอบครีมอ้าวพอโอ้ยน่ารักน้องกู๊ดเอาทิชชู่เปียกให้
อ่ะ นั่นแหละ เอาอะไรอีกคะบลูเบอร์รี่ไหม
เอาบูไหม
อ่ะบลูเบอร์รี่พี่ไอหยิบค่ะ
อ้าวเอาแค่นั้นแหละลูกบลูเบอร์รี่กับสตรอเบอรี่ โอ้ยเดี๋ยวป้ากูหมดด้วย
พอแล้วเหรอลูกเอาอีกไหม
หมายถึงผลไม้หมดแล้วไม่เหลือแล้ว
บลูเบอร์รี่ไหมมันหมดแล้ว มันไม่ขายต่อไม่ได้แล้ว แป้งหมด
เออเขาวหลังส่งไอมาแมคโครดีกว่ามาขาย
นี่แล้วไอ้ก็อย่างนี้ ไอดึงมานี่จับที่ป้า ไอจับที่ป้า จึ๊บจับไว้นะ แล้วเอาอีกมือนึง อีกมือนึงจับอันนี้ไป เอาอีกมือนึงอ่ะ นี่ อันนี้จับอันนี้มาปิดกันโป๊ะ อันนี้ด้วย เอาอันนี้มาปิด อันนี้
เอาอันนี้ไม่ใช่แสก
นั่นแหละ ค่อยๆค่อยๆอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่แสก
อันนี้ด้วย อันนี้มาปิดกัน
เอาอันนี้มันหมด
ใช่ เอาปิดอีก อันนี้มาปิดอีก นั่นแหละ อ่ะ นั่นแหละ แล้วก็ทำเขางี้ ทำเขางี้ อ่ะ ทำเขาให้เขากลมๆ พลิกไปพลิกมาให้เขากลม
ไออย่าล่วงนะอย่าล่วงนะไออย่าล่วงนะคะ
อ่ะ แล้วไอจะคลุกอะไรคะ
แม่เมื่อกี้มีอันเล็กอะ
ไอจะคลุกอะไรคะ
พูดกับมัน
คอนเฟก โอรีโอ บิสกิตลงไป
เขาทำไหนไว้นี่
อ่ะ นี่ วางไปเลย
วางเอากลมๆมากลมๆก็ได้อ่ะ
ให้มันแบนๆแบบ
แบนๆไม่ได้โดนเยอะๆเอากลมๆก็ได้โดนน้อยก็ไม่เป็นไรค่ะกินแบบลอยๆ
อ่ะแบนๆ แบนๆ อ่ะ นี้อ่ะ แล้วไอก็เอา พลิกอีกด้านหนึ่ง นี่
ก็ของเรา
เนี่ย เอามันมาโรย เอามันมาโรยนี่ อ้าว แล้วก็หยิบใส่ถ้วยตัวเอง อุ๊ย เอา อ่ะ หยิบ โอเค
หนูเร็วไงมา อย่าไปใกล้น้องมากลูก แล้วยายก็มุดไปก่อนได้นะพี่แบมก่อนนะ ทำได้ไง
จับไป ไม่ต้องกลัวจับไว้ไม่ตกหรอกยังไงถ้าเธอจับเชือกไว้มันไม่ตก
อันเอ็นโอโก
เออมันไงก็ไม่ตก
จะลงพร้อมกันไหมลูกปีนมาเร็ว จริงๆเดินตรงนี้ก็เป็นที่ออกกำลังกายเนี่ย ก็ไปโดนน้องจินเขาช้าหนูก็เลยไม่ได้ น้องจินนะเขาช้าหนูก็เลยไม่ได้ช้า นี่ วันนี้นายจะกลับใช่ไหม ไม่กลับแล้ว แต่พรุ่งนี้เราไม่ได้เจอกันใช่ไหมเราไม่ได้เจอเราไม่ได้เจอฉันไม่ได้เจอ ว่าฉันไปสวนสัตว์ตัวนี้โอ้ยักษ์ ตัวใหญ่ ไหนล่ะ
นั่นแหละ
อะไรอ่ะ
นั่นแหละ
คืออะไรอ่ะ ประเทศจีนเหรอ ประเทศมาเลเซีย 229 2,229 กิโลเมตรอ่ะ นี่คือยัง สิ่งที่อร่อยมากเลยนะดูนะ E N E N E I
เยลลี่ลิ้นจี่ครับ
อ่ากอดสไปเดอร์แมนไว้กอดสไปเดอร์แมน
นี่โต๊ะหลุดแน่เลย ใครทำโต๊ะขาดมาดูเร็ว นี่โต๊ะขาด ขาดโต๊ะขาดไปแล้ว
เจรจาอะไรกันจ๊ะ
ไออินก็
กินครับ
พ่อก้าทำไมวันนี้เป็นเคไม่เล่นบอล นะคะดีดบอลให้เป็นเค
ไหนน้องจินป้อนใหม่ไหมครับ
นะคะแอบดูรูปนะพ่อไก ไม่รู้นะ พ่อไกแต่งยังไง พ่อไกอีซาฟารีหรือพ่อไกจะแต่งเป็นฮาโลวีน
จินนะครับจินนะทำอะไรเหรอครับลูก
พ่อไกวิดีโอได้ปะ
วิดีโออยู่ค่ะ
นี่อีเซมซื้อเยลลี่ให้เรา
จะจินนะทำอะไรอะจินนะทำอะไรครับ
เราใส่กระเป๋าไว้นะเราจะเอาไปเที่ยวสวนสัตว์ย่ำย่ำย่ำ
จินนะเอาไปไหนครับลูก เอาไปไหน
เอาไว้อดอัด
เอาไปสวนสัตว์ด้วยเอาอะไรไปครับ
อันนี้
กี่ตัวครับเนี่ย
เราไปสวนสัตว์นานนะเราต้องเอาขนมไปกินด้วย
เหรอ ใช่ four โอเค
โอ้
four
เราไป
three นั่นน่ะ
สวนสัตว์นานมากเราต้องเอาขนมไปด้วยนะ
พอยังครับ
โอเค
นี่มีขนมด้วย
ต้นไม้ไปด้วย
มีเจลลี่แบนหนึ่งลูก
ไอ้เอาอี
ให้ไดโนเสาร์เลยนะให้ไดโนเสาร์กิน
ทำไมน้องจินค้างแตกครับ
เออหนักอ่ะเออหนักพี่ไอ อ่ะโอโออ่ะเอกเอย
ค้างแตกเลย
เอโอไอเอ
<laughs> ไหน เดี๋ยวค้างแตกกันเดี๋ยวนี้
เอเอโออ่ะเอก
นี่ค้างแตกตรงนี้เลย
แต่เหมือนซ็อกเกอร์และกบด้วยนะ
อืม
สาวตี
ทำงานประดิษฐ์กันอยู่เหรอคะ
ใช่
ทำประดิษฐ์อะไรกันอยู่อะ
ประดิษฐ์ภูเขาไฟ นี่คือภูเขาไฟเห็นไหมไหลไหลนี่คือตัวภูเขาไฟ
อ๋อแล้วที่ไหลๆออกมาเรียกว่าอะไรนะคะ
ลาวา
ลาวาลาวาจับได้ไหม
แล้วภาษาไทย
ร้อนไหมลาวา
ร้อนมาก
ร้อนมาก
โดนปุ๊บเราสูญพันธุ์เลย
เหรอสูญพันธุ์เหมือนใคร
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์เลย
เสือเขี้ยวดาบด้วย
เสือเขี้ยวดาบก็สูญพันธุ์แล้ว น้องจินทำอะไร
ขออีอาก็อ่อนอ่านไออาก็อ่อนอ่านเลยที่มันมีเขี้ยวดาบ
สูญพันธุ์หมดแล้วใช่ไหมครับน้องจินทำอะไรอยู่ครับ
ที่ยังเอื้ออาบน้องจินทำรูปอะไร น้องจินทำรูปอะไรครับบอกไปเร็ว ลูกน้ำมีอาด้วย
อ๋อ อ๋อรูปน้ำ อ๋อทำ
อีอาร์
อ๋อทำงานประดิษฐ์เหมือนกันเหรอครับ
อีอาร์อาเอ
อ๋อน้องจินใส่สีอะไรบ้างครับ
อามาอาอามาอาไออา อีอาร์ไออาร์อามาอาไออาเอล
มีน้ำด้วยครับ
อะไรอีกไอ
แม่หนูมีน้
แม่มาอาโออาเอ
But
อ๋อ forest
how? Very good. It's a forest. Yeah, so many.
Tree.
Very good. How about
I think they have animals inside.
yeah, what do you think animal? What do you think?
A lot of
Animal?
animals. A squirrel.
Can you give squirrel? What else?
A lion.
A lion.
A tiger.
<gasps> A tiger.
Bear.
A bear. What else?
Snake.
Snake, yes. What about this one?
Cow.
A rain.
Deer.
Yeah. Do we have it here in the forest?
Yeah. And so what is it? This one?
This one?
No, this one.
Oh, okay. Next one. This one first.
This one, what is it?
You say forest. Forest.
Forest.
Okay. And how about
What is it? This one? I don't know.
next one?
I know already.
What is it?
It's thunderstorm.
Thunderbolt.
Thunderbolt.
Yes. How about I?
Thunderbolt.
Okay. Are you scared of thunderbolt?
I'm scared of it.
Right?
I'm scared.
Yes, me too. Okay, next one.
It's a tiger! A thunderstorm!
<laughs> Okay,
Run away! Run away!
this one you say storm.
Storm!
Okay.
It's
How about
tornado!
tornado?
It's tornado! Run away! Run away!
How about I?
Can I see closer?
Storm. Okay.
พายุงวงช้าง
Oh, in Thai and in English, you say storm.
Tornado!
Okay, put it here. And next one, it's a
Moon.
yes, moon.
Moon.
Very good.
Earth.
It's a
Earth.
how about I?
It's our planet.
Yeah, it's our planet Earth.
Planet.
Yeah,
Planet.
it's our planet Earth.
You say it wrong.
You say planet Earth.
Planet Earth.
Yeah, look at there. Where is the planet Earth there?
I can't see it, Daddy.
In <clears throat> the box? Which one?
Over here.
Yes, that one. Very good.
Those are planets. Yes, that one is our planet.
A cloud.
And
Snow.
yes, you know already this. How about I?
It's cold.
Yes, cold, snow.
So.
Ooh. You say snow. Have you seen a snow?
Yeah,
You,
I
I see snow
could fly already.
at the Japan.
I can fly already.
ooh, where is it? In Japan.
Japan. In Japan.
Oh, in Japan also? Wow.
In
You both already went to Japan and Hong Kong
Hong Kong. I went to.
two times. You said I went to Japan two times.
Yeah. เกาหลี I went to Japan two times.
In เกาหลี
How about Marine?
เกาหลี have snow.
What is it?
I never been to เกาหลี
Where is it?
I don't know.
Oh, okay, okay.
เกาหลี we need to fly away.
Is it oh, is it beautiful snow?
I never been to there.
But how about the snow?
I need to tell my friend.
I cannot.
Okay.
I
Do you like snow?
Yeah?
Is it fun playing in the snow?
Yes, we must make a snowman.
Yes, it can put on
You can make a
Snowman.
snowman.
snowman. What else?
Sir, no, it have teacher.
Snow girl.
No, he have carrot.
Yeah, carrot the nose. Yes.
Can we have the next?
Eyes.
Eyes, yes, eyes.
What? How do they make an ice?
Huh?
How do we make ice like this? A real one, not a water go to refrigerator.
Yeah, and then
How?
this one, it's not the ice that we can see in the fridge. This one, it's like the snow. Can you see this one here? Here on the, this one?
Four.
Yes.
Yeah, if this one will,
Teacher,
next one, it's a
what is it? A rain.
very good rain.
Rain.
It's so rainy. I went to Rayong.
Rayo, this one, see, yeah, you went to Rayo.
Yes, I see. I
I went to Rayong. It's so fun.
can one time.
Oh,
I went to Rayong 2 times.
two times.
It's so fun.
It's so fun. Yes, it is.
Yes, I went to the beach.
You went to the beach, yeah?
I to.
But
Oh, teacher, what is it?
the beach is so
This one.
windy.
It's so windy. Oh,
Yes, it's a really good. Teacher, what is it one?
yeah. Okay.
Can we
It's a sea. This one, sea.
Not this one.
Ah, this one, next one.
volcano?
It's a volcano. I, this one.
No, a dinosaur.
Oh, dinosaur.
Dinosaur!
It name of
Wow!
Yeah.
dinosaur. Teacher, this one in
Dinosaur! Wow!
Okay, you say first. Volcano.
Volcano. When the
What do you think is this one here? It's a
lava. I got something to talk to.
lava.
When the dinosaur lived, they have a lot of volcanoes.
It's a rock. It's a rock.
Yes.
Rock.
Rock is the big one. This one's stone. Can you say stone?
Stone.
Stone.
What is a stone?
Yeah, it's this one. These are stones.
How do they make it?
No, it's a nature. They're already here.
Oh, a lava make a rock.
Okay. <clears throat>
When they
Yes, and then
freeze, when they
yes.
Teacher,
freeze, the lava got a rock.
a rock in here.
Yes, a lot of
Lava. Boom.
yes. When the volcano erupted,
Dinosaur.
and then there's a dinosaur.
Dinosaur is not here.
Okay. Do you want to see a dinosaur?
I want to see a real dinosaur.
Yeah.
<laughs> But dinosaur already here.
A bone.
Teacher,
Yeah, the bone already.
I can sit here.
You can sit. Why? You can sit there. <laughs>
I got a
So you saw the bone of the dinosaur?
toy dinosaur.
Only the bone, right?
Yes.
Yeah, because no
Can you see the picture of the dinosaur?
Teacher, I can.
You want to see?
Teacher, here, I can here.
Yes, yes, you can. You want to see a dinosaur?
The real dinosaur is so, so big, bigger than a house.
A real dinosaur? <laughs> There's a lot of kinds of dinosaur. There's big, there's small. This one
I
I don't know
here.
want a
how
You want to see?
real one.
Yes, it's a
Ew.
mud, okay.
But what is mud is a gray color. The real mud is the
Brown, is it brown?
brown, yes.
Yeah.
Why?
Let me see. There's also like this gray. There's also gray, brown, black.
This is a sea.
It depends on the
I can sit here.
I know.
soil.
It's not a mud, it's a sea.
<laughs> Are you sure? Ah, okay.
Four.
Okay, next one.
It's a plant.
Very good. It's a plant.
Can you play
Teacher, I don't want to play this one.
that one?
I want to play color.
Okay, it's almost done. Let's finish it and then we can do this one, okay?
Finish this one.
Yes. You say first, plant.
Plant.
I know already.
Oh, you know already this one?
Tree.
Tree.
Woo!
Windy.
Windy or wind, okay.
Wind.
And
Chain.
Mountain.
mountain.
I don't
Grass. Grass.
what is it?
Grass.
Sky.
Okay, grass.
River.
Never.
River.
Sky. Sky.
Say nature. Can you say nature? Yes. They are nature.
สาม
ถูกต้อง ออนจิน
หนูพูดพร้อมกันให้สองคน เออ พูดพร้อมกันอะไรเงี้ย
ช้างพูดพร้อมกันคำถามต่อไป สัตว์ตัวนี้อยู่ในทะเล มีฟันแหลมคม
สามหาเจ๊กไว้ซะเจ๊กไว้อา
ใครบอกชื่อฉลามแบบอื่นได้อีกมีฉลามอะไรบ้าง
หัวค้อน
อะไรอีก
เขาเลื่อย
โอเค อ่ะพี่จินหนึ่งอัน
ทำไมทำไม
พี่จินเอาไปหนึ่งอัน อันนี้ถามพี่จินมากพี่จินสัตว์อะไรที่อยู่ในฟาร์ม
หนูไม่อยากได้สีส้มหนูเห็นแล้วว่ามันเป็นสีส้ม
สัตว์อะไรที่อยู่ในฟาร์มครับ
อ่ะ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 
ฮะ
อ่ะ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 
ผัดกับข้าวเลย พี่จินร้องเร็ว พี่จินชอบไก่
ไม่ไม่
ไก่ต๊อกมันวงแตกจริงเลย
จินนะครับไก่ต๊อกมาแล้วจินนะร้องเลยครับร้องได้ไหม
อ่ะไปโยนให้เขา นี่ก็ลุยไปทั่วเลย
เรื่องไหนว่ามันจะแม่
พี่ไอพี่ไอ no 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 running no running
จะให้ดูพี่ดา
no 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 เดี๋ยวมันถือเก็บ เขาจีนมันไม่เหมือนไก่บ้านอากงไก่บ้านอากงเขาน่ารักที่เนี่ยโดนเตะหัวแน่ โอ้มันมาแล้วมันมาแล้วมันสู้แล้ว
อร่อยไหมครับ
ไปถามน้องจินดิอันไหนอร่อยกว่ากัน
น้องจินทำไมน้องจินได้สองแท่งอะครับ อันนี้อร่อยกว่าแล้วทำไมน้องจินได้สองแท่งอะครับ
เอาน้ำ ไม่อยากน้องอิน
พี่ไอให้น้องจินเหรอครับ
ใช่
แล้วขอบคุณพี่ไอยังครับ แล้วขอบคุณยังครับ
เอาคุณตา
ขอบคุณครับ อร่อยไหม
อร่อย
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 เลยอะพี่ไก่
ไอ้โอ๊คที่ไหนสมัยโอ
ยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อยคร
ยิ้มหน่อยัยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
บ
สมัยโอ
ไหนมือชี้เค้กในมือชี้เค้กนะครับชี้เค้กชี้เค้ก หาชี้เค้กชี้เค้ก ไหนจิ้ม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 อ้าว อร่อยไหมครับอายาป้อนทีละคน
หนูอยากได้สตรอเบอรี่ อ่ะทำไมโอเด็กยิ้มหวานยิ้มหวานสมัยโอทาราสมัยโอ
เต็มปากแล้วไม่ยิ้มอ่ะ
สมัยโอ
ยิ้มยิ้มหวานยิ้มยิ้มแข็ง
ยิ้มหวานสมัยโอ ชนะ
พี่เจมองแม่หน่อยทำหน้าไดโนเสาร์
มองแม่หน่อยมองแม่หน่อย
แม่อยู่นี่
นู่นแม่นู่นเออ
อ่าโอเค
มาแล้วค่ะ Hello everyone. Today we will telling the story a jungle animal.
Okay. First.
First is a panda. Panda have color black and white. This is bear. It mouse. Crocodile. It loves to swim. Ah. Who? It say ow. This is giraffe. It has long hair. This is deer. He has horn on head. This is raccoon. It's cute. This is tiger. It said rah rah. It is porcupine. It has a bite, not cut this. This is frog. I like it. Thank you everyone. Bye bye.
เมื่อกี้ นะจุงย่ามาดูตรงนี้มาบอกว่าย่าที่ตัวบี
แม่อย่าบังแม่อย่าบัง
ไม่ใช่เขียว อ่ะไปได้ไง เออไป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  เออกินไม่กินไม่กินไม่กิน
ไปโทรานั่งโทรานั่ง
ได้ได้
โทรานั่งโทรานั่งทำไมอ่ะโอ้หมด
ไปนั่งก่อนไป sit down
sit down sit down ได้ไหม
sit down ก่อนนะได้ก็กันนี้
อะไรกัน
ยิ้มหวาน smile ยิ้มหวาน
ยายเข้ามา
ไม่เข้าไม่เข้า
แต่ละคนแอคจะไม่จะไม่
บ้าตาย ขนาดที่มันได้
โอเคไปไป